HIMARS คือ อะไรและทำไมถึงสำคัญกับยูเครน
Working with our Chilean and Argentinian partners on the HIMARS system, which is a high mobility artillery rocket system, launch rocket system platform.
เอ็มหนึ่งสี่สอง HIMARS หรือ High Mobility Artillery Rocket System
Its job is to deliver accurate fires at long distances, and it can do it
เป็นระบบจรวดที่ สามารถเคลื่อนที่ได้ที่ผลิตโดย LockheedMartin ด้วยราคา ห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อแท่นยิง ที่มีระยะยิง แปดสิบ กิโลเมตร มีความแม่นยำ สามถึง ห้าเมตร
Feel great to be a part of this opportunity.
หลังยิงแล้วเคลื่อนที่ได้ใน ห้า นาที หลังจากที่ยูเครนได้รับไปในชุดแรก ทำลายคลังกระสุนรัสเซียกว่า สามสิบ แห่ง และโจมตีเป้าหมายสำคัญ หนึ่งร้อย จุด คาดว่ากระสุนปืนเล็กที่ถูกทำลายกว่า ยี่สิบ ล้านนัด ยิงทำลายระบบ เอส สามร้อย แต่ทางรัสเซียก็สามารถยิงทำลาย HIMARS ได้เช่นกัน HIMARS กลายเป็นอาวุธของยูเครนที่เปลี่ยนสมดุลสงคราม จาก Defensive เป็น Offensive ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครน ต้องการระบบ HIMARS อย่างน้อย ห้าสิบ ระบบเพื่อใช้ในการป้องกันประเทศ และต้องการ หนึ่งร้อย ระบบเพื่อใช้ในการโจมตีตอบโต้ที่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามจำนวน HIMARS ที่ยูเครนได้รับจริงนั้นไม่ถึง หนึ่งร้อย ระบบ แต่สหรัฐและพันธมิตรตะวันตกได้ส่งมอบให้เป็นระยะระยะ ซึ่งถึงแม้จะมีจำนวนไม่มากนัก แต่ก็มีผลอย่างมากต่อการสู้รบ